หาไม่เจอ
คือน่าจะรู้ตัวแล้วแต่ว่ายังจับตัวไม่ได้
อืม
ไม่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ทำแล้วก็น่าจะมีประวัติอยู่แล้ว
<laughs> ในหลายๆที่ ก็รอดูอย่างเดียวเลยว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ขออนุญาตอัปเดต
เรื่องคดีนิดนึง ขโมยตอนนี้ความคืบหน้า
<laughs> ก็ไปแจ้งความมาแล้วครับ
เออ
ตอนนั้นแล้วก็รอดูครับว่าพี่ตำรวจก็คงจะตามเรื่องให้อยู่ครับตอนนี้แต่ว่ายังไม่ได้มีการ บอกว่าจับตัวได้แล้วหรือว่านู่นนี่ก็คงจะต้องรอดูครับ
ใช่แต่
รถก็คือยังหาไม่เจอใช่ไหมคะ
ก็ รถคงหาไม่เจอ
คือน่าจะรู้ตัวแล้วแต่ว่ายังจับตัวไม่ได้
อืม
ใช่ครับ
ประมาณนั้น
แล้วก็ตัวเองก็รู้ตัวแล้ว
ก็เป็นไปได้เหมือนกันฮะน่า
เป็นไปได้ใช่เพราะไม่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ทำแล้วก็น่าจะมีประวัติอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
จะเห็นในหลายๆที่
เออ
ใช่ใช่
มีได้คุยหรือว่าแจ้งอัปเดตอะไรจากเจ้าที่บ้างไหมคะว่ามันมีความคืบหน้าอะไรมากกว่าตอนที่เราไปแจ้งความบ้าง
ก็เหมือนมีข้อขอเป็น ภาพวิดีโอเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับตอนนู้นตอนนี้แล้วก็ส่งข้อมูลให้หมดแหละครับแล้วก็รอดูอย่างเดียวเลยว่าจะเป็นยังไงบ้าง
อ่า ค่ะ เออ
แต่เรื่องรถก็มันก็ยากแหละเพราะมันก็ผ่านมานานแล้วรถน่าจะหายไปตั้งแต่
ใช่
แรกๆแล้วแต่ว่าผมว่าของนี้ก็ต้องแจ้งให้คนอื่นไม่โดนเหมือนที่เราโดนเพราะว่ามันก็แย่นะบางทีใช้
อืม อืม อืม
สิ่งที่ คนต้องใช้ในการทำมาหากินหรือว่าอะไรต่างๆบางคนแบบว่าโอ้โหกว่าจะซื้อได้คันหนึ่งก็มันก็ไม่ถูกแต่ละคัน
ค่ะ อืม
นี่น่าจะอยู่เป็นคันแล้วใช่ไหม น่าจะแยกอะไร
อืม
ไม่แน่ใจแต่ไม่
น่า จะไปนานแล้ว
ได้หวังว่าจะได้คืนแล้วล่ะค่ะแต่ว่าก็หวังว่าจะจับตัวขโมยได้อะค่ะ
ใช่ครับ อืม
เออ
อยากให้แบบเขาได้รับโทษอะไรแบบนั้นเนาะ
ใช่ครับใช่คนที่แบบว่า
คือไม่ควรทำแบบนี้เดี๋ยวว่าเขาทำมาแบบก่อนหน้านี้เหมือนเขามืออาชีพใช่
คนนี้ ใช่เหมือนทำไปเรื่อยๆอาจจะยังไม่เคยโดนจับ ถึงจะทำมาหลายครั้ง ก็อาจจะแบบว่าได้ใจให้ทำไปเรื่อยๆแต่ของนี้ถ้าเป็นโจรเนี่ยก็ต้องมีการแบบว่าต้องมีรับผิดชอบต้องมีการลงโทษแหละ
อืม มาตรการล่ะคะของเราเปลี่ยนไปไหมคะความเข้มงวดหรือความป้องกันไม่ให้มันแบบเกิดเหตุแบบนี้กับเราอีกเงี้ยค่ะ
เด็กก็เชื่อว่าที่ ข้างหน้าตรงนั้นเขาก็คงระวังสุดๆแล้วล่ะค่ะหลังจากนี้เพราะว่ามันก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนอะไรเงี้ยแต่พอ
เออ ค่ะ
อืม
เกิดเหตุการณ์ปุ๊บเขาก็รู้แล้วแหละว่าเออมันมีเรื่องไม่คาดคิดคาดฝันที่จะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อก็ต้องระวังมากขึ้นนะคะ
เออ
ใช่
ระแวงไหมคะทุกวันนี้เวลาแบบว่าใครเข้ามาอะไรยังไงต้องเช็คต้องดูท่าทางต้องคอยจับตาอะไรอย่างงี้
ก็นิดนึงนะผมว่าทุกคนก็พอมันมีเหตุการณ์ที่มันใกล้ตัวมากคนก็จะต้องแบบว่าระวังมากขึ้นแล้ว
ค่ะ อืม
ก็คอยดูแบบว่าเช็คละเอียดกว่าที่เคยเราอาจจะเคยแบบว่าใช้ชีวิตแบบว่าเฮ้ยไว้ใจคนรอบข้างมากไปหน่อยโดยเราก็พลาดไป
อืม
อืม
ก็เสียใจก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็เอาใหม่เอาใหม่
อืม
อืม
หลังโพสต์ไปแบบรูปพรรณสันฐานอะไรต่างๆก็คือมีคนทักมาบอกข้อมูลบ้างไหมพี่แมทได้ข้อมูลอะไรจากเพิ่มเติมจากชาวเน็ตบ้างไหมคะ
มีนะครับมีนะครับคนอื่นที่เคยโดนเข้ามาก็ทักมานะครับว่าเอ้ยเคยโดนเหมือนกันนะพี่เอ้ยคนนี้เขาก็ส่งชื่อส่ง
อ๋อ
หน้าส่งกล้องวงจรของเขามาเลย
ชื่อแล้วส่งวิดีโอมาด้วยว่าเป็นคนเดียวกัน
เออ
ใช่
อ๋อ
แล้วก็เคยทำมาแล้วแบบ
ใช่ใช่
หลาย
ใช่
หลาย
ครั้ง
เขาก็อยากให้โดนจับเหมือนกันเพราะเขา
ครั้งใช่
อืม
ก็โดนมาเยอะ
ใช่
แต่หลายท้อง
อืม
เดินมาหลายเจ้าใช่
ที่ จะโดนหลายท้องที่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับจะเป็นแบบ
คนละท้องที่กันเลยค่ะ
อืม
ว่าโอ้โหแบบหลายมุมของกรุงเทพเลย
อ๋อเออ
อืม